สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสิริการณภากระจ่างเจริญสกุล
ดิฉันนางสาวอรณิชสมโน
พวกเราเป็นนักวิทยาศาสตร์สังกัดศูนย์เครื่องมือวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง คลิปนี้เราจะมานำเสนอส่วนประกอบของกล้องจุลทรรศน์แบบเลนส์ประกอบค่ะ ขอเชิญติดตามรับชมได้แล้วค่ะ
กล้องจุลทรรศน์แบบเลนส์ประกอบ เป็นกล้องจุลทรรศน์ที่มีระบบเลนส์ที่ทำหน้าที่ขยายภาพ2ชุดด้วยกันคือ เลนส์ใกล้วัตถุและเลนส์ใกล้ตา หลักการทำงานของกล้องจุลทรรศน์ชนิดนี้คือ แสงไฟจากหลอดไฟเป็นแหล่งกำเนิดแสง จะถูกรวบรวมแสงโดยคอนเดนเซอร์เลนส์ไปตกที่วัตถุที่วางอยู่บนแท่นวางวัตถุ จากนั้นเลนส์ใกล้วัตถุจะเป็นตัวขยายวัตถุให้ได้ภาพที่ใหญ่ขึ้น และจะส่งภาพต่อไปยังเลนส์ใกล้ตาเพื่อขยายภาพเป็นภาพสุดท้าย โครงสร้างโดยทั่วไปของกล้องจุลทรรศน์แบบเลนส์ประกอบมีส่วนประกอบดังนี้คือ 1. ฐาน ทำหน้าที่รับน้ำหนักทั้งหมดของกล้องจุลทรรศน์ มีรูปร่างเป็นสี่เหลี่ยมหรือวงกลม ที่ฐานจะมีปุ่มสำหรับเปิดปิดไฟฟ้า และปุ่มปรับสำหรับเพิ่มลดแสง 2. จานหมุน เป็นส่วนของกล้องที่ใช้สำหรับหมุนเพื่อเปลี่ยนกำลังขยายของเลนส์ 3. เลนส์ใกล้วัตถุกำลังขยาย 4x จะติดอยู่เป็นชุดกับจานหมุน ซึ่งเป็นส่วนของกล้องที่ประกอบด้วยเลนส์ทำหน้าที่รวบรวมแสงที่ส่องผ่านมาจากวัตถุที่นำมาศึกษา เมื่อลำแสงผ่านเลนส์ใกล้วัตถุ เลนส์ใกล้วัตถุจะขยายภาพของวัตถุนั้นได้4เท่าของวัตถุจริง และทำให้ภาพที่ได้เป็นภาพจริงหัวกลับ 4. เลนส์ใกล้วัตถุกำลังขยาย 10x จะติดอยู่เป็นชุดกับจานหมุน ขยายภาพของวัตถุนั้นได้ 10 เท่าจากวัตถุจริง และทำให้ภาพที่ได้เป็นภาพจริงหัวกลับ 5. เลนส์ใกล้วัตถุกำลังขยาย 40x จะติดอยู่เป็นชุดกับจานหมุน จะขยายภาพของวัตถุนั้นได้ 40 เท่าจากวัตถุจริง และทำให้ภาพที่ได้เป็นภาพจริงหัวกลับ 6. เลนส์ใกล้วัตถุกำลังขยาย 100x จะติดอยู่เป็นชุดกับจานหมุน ขยายภาพของวัตถุนั้นได้ 100 เท่าจากวัตถุจริง และทำให้ภาพที่ได้เป็นภาพจริงหัวกลับ 7. แท่นวางวัตถุ เป็นแท่นสำหรับวางสไลด์ตัวอย่างที่ต้องการศึกษา มีลักษณะเป็นแท่นสี่เหลี่ยม ตรงกลางจะมีรูให้แสงจากหลอดไฟส่องผ่านวัตถุ แท่นนี้สามารถเคลื่อนลงได้ ด้านในของแท่นวางวัตถุจะมี stage clip สำหรับยึดสไลด์ และมีอุปกรณ์ช่วยในการเลื่อนสไลด์เรียกว่า Mechanical Stage 8. คอนเดนเซอร์เลนส์จะอยู่ทางด้านใต้ของแท่นวางวัตถุ เป็นเลนส์รวมแสงเพื่อรวบรวมแสงผ่านไปยังวัตถุที่อยู่บนสไลด์ สามารถปรับให้เลื่อนขึ้นลงได้ 9. Iris Diaphragm คือม่านสำหรับปิดเปิดรูรับแสง สามารถปรับขนาดรูรับแสงได้ตามต้องการ 10. หลอดไฟ ทำหน้าที่เป็นแหล่งกำเนิดแสง 11. เลนส์ใกล้ตา ทำหน้าที่ขยายภาพจากเลนส์ใกล้วัตถุ เลนส์นี้จะสวมอยู่กับลำกล้อง มีตัวเลขแสดงกำลังขยายอยู่ทางด้านบน ยกตัวอย่างเช่นกล้องรุ่นนี้ก็จะมีกำลังขยายของเลนส์ใกล้ตาอยู่ที่ 10x 12. แขนกล้อง เป็นส่วนที่ทำหน้าที่ยึดระหว่างลำกล้องและฐานของกล้อง เป็นตำแหน่งที่ใช้จับในขณะเคลื่อนย้ายกล้องจุลทรรศน์ 13. ปุ่มปรับภาพหยาบ ใช้ในการเลื่อนตำแหน่งของแท่นวางวัตถุขึ้นลง เมื่ออยู่ในระยะโฟกัสก็จะสามารถมองเห็นภาพได้ ปุ่มนี้มีขนาดใหญ่อยู่ทางด้านข้างของตัวกล้อง 14. ปุ่มปรับภาพละเอียด เป็นปุ่มขนาดเล็กอยู่ถัดจากปุ่มปรับภาพหยาบออกมาทางด้านนอกที่ตำแหน่งเดียวกัน หรือในกล้องบางชนิดก็อาจจะอยู่ในตำแหน่งที่ใกล้ๆกัน เมื่อปรับด้วยปุ่มปรับภาพหยาบจนมองเห็นภาพชัดแล้ว จึงจะสามารถหมุนปุ่มปรับภาพละเอียดให้ภาพที่คมชัดมากยิ่งขึ้น
จากที่ท่านได้รับชมจบไปในวันนี้ทางโครงการด้วยรักและห่วงใยจากใจมฟล.มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงโดยความร่วมมือของศูนย์เครื่องมือวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ร่วมกับศูนย์บริการวิชาการ
หวังว่าคลิปนี้นะคะจะเกิดประโยชน์กับผู้ชมที่สนใจไม่มากก็น้อยค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตาม เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดในการชมคลิปต่อๆไปของเรานะคะ